พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ปกป้องรักษาโดยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับในรายการของเราช่วงที่ผ่านมา 2-3 ตอนนะครับเราได้คุยกันถึงเรื่องการที่เราจะปกป้องความเชื่อของเราในการที่เราจะปกป้องชุมชนคริสตจักรของเราพี่น้องผู้เชื่อของเราให้รอดพ้นจากผู้ต่อต้านพระคริสต์ หรือจากกลุ่มผู้สอนเทียมเท็จหรือแม้แต่กลุ่มคณะที่เขาเข้ามาเหมือนกับตั้งใจจะมาแย่งลูกแกะและก่อความแตกแยกให้กับคริสตจักรของเรานะครับซึ่งผมยอมรับว่าพี่น้องคริสเตียนบางกลุ่มก็มีความรู้สึกว่าเราทำแบบนี้มันก็รุนแรงเกินไปเราไม่ร่วมสามัคคีธรรมกับพวกเขาไม่ได้เราเป็นพี่น้องคริสเตียนร่วมกันต้องมีความรักต้องมีใจกว้างอย่าเห็นแก่ตัวถ้าเราสอนดีจริงถ้าเราไม่มีอะไรบกพร่องทำไมต้องไปกลัวปล่อยเขาเข้ามาเลยเต็มที่ไม่เป็นไรเราก็เปิดใจหาเขาและพระเจ้าจะจัดการและพระเจ้าจะทรงกระทำงานของพระองค์ในการเปลี่ยนแปลงป้องกันเอง คุณผู้ฟังครับผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับอะไรเราก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพระเจ้าอะไรเราก็ปล่อยให้เป็นงานของพระเจ้าซึ่งผมมีความเชื่ออย่างนี้นะครับว่าพระเจ้าได้ประทานสิทธิอำนาจให้แก่เราทั้งหลายพระเจ้าได้มอบเราในการดูแลในการครอบครองในการตัดสินใจในสิ่งต่างๆตามอำนาจตามขอบเขตที่พระเจ้ามอบหมายให้กับเราแล้วใช่ไหมครับเหตุฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องลุกขึ้นมากระทำกิจของเราตามบทบาทตามหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับไม่ใช่ว่าพอมีปัญหาเกิดขึ้นเราไม่ทำอะไรคุกเข่าลงยอมให้เขาตบหัวแล้วก็ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงจัดการขอพระองค์ทรงกระทำกิจของพระองค์เปลี่ยนแปลงจิตใจ คนเหล่านี้ด้วยเถิดลูกขอพระเจ้าทรงเมตตาและทรงนำลูกในการที่จะสามารถผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ได้ แล้ววันรุ่งขึ้นเราก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เชื้อเชิญทักทายเขาเป็นมิตรกับเขาไปกินข้าวกับเขารับเชิญไปร่วมเทศนาไปเล่นดนตรีให้ไปร่วมสอนไปร่วมแบ่งปันอะไรกับพวกเขาสุดท้ายเราก็กลายเป็นคนที่มีส่วนกับคนที่พยายามตั้งใจที่จะแอบแฝงเข้ามาเพื่อที่จะจงใจทำลายคริสตจักรของพระเจ้ากัดกินลูกแกะของพระเจ้าที่พระองค์มอบหมายให้เราดูแลนะครับคุณผู้ฟังครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยพี่น้องสมาชิกในคริสตจักรจะรู้ดีนะครับผมจะสอนพี่น้องและก็ตักเตือนค่อนข้างรุนแรงที่จะไม่ให้ไปสังฆกรรมกับกลุ่มที่อ้างตัวเองว่าเป็นคริสเตียนแต่แอบแฝงเข้ามาในคริสตจักรแย่งลูกแกะยุแยงใส่ร้ายป้ายสีผู้รับใช้พระเจ้าและก็กล่าวร้ายในนามของพระเจ้าในคริสตจักรที่เรานมัสการอยู่นะครับซึ่งวิธีการเหล่านี้ผมก็พยายามที่จะขัดขวางและป้องกันอย่างเต็มที่นะครับแต่ก็มีพี่น้องสมาชิกบางส่วนนะครับที่ยังเห็นดีเห็นงามที่ไม่สามารถทนต่อคำสอนที่ตรงไปตรงมาได้ก็พยายามที่จะไปหาคำสอนที่ทำให้เขาสบายใจและหวังที่จะได้รับการตอบแทนดูแลเอาใจใส่ในด้านต่างๆที่เขาคาดหวังในด้านต่างๆที่เขาคิดว่าสำคัญกับชีวิตของพวกเขากับครอบครัวของพวกเขาซึ่งนั่นก็เป็นสิทธิที่เขาจะเลือกได้หลังจากที่เราได้พูดได้สอนอย่างชัดเจนแล้วก็ปล่อยไปเป็นตามน้ำพระทัยของพระองค์แต่ถ้าเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยในฐานะผู้นำในฐานะผู้รับใช้พระเจ้า มีแต่ว่าขอให้พระเจ้าจัดการอธิษฐานกับพระเจ้าและพระเจ้าจะจัดการตัวเองไม่ลุกขึ้นมาแสดงบทบาทอะไรเลยในหน้าที่ที่เราได้รับทั้งที่พระเยซูคริสต์ได้ตรัสว่าสิทธิอำนาจทั้งหลายในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีเราได้มอบให้กับเจ้าแล้วนี่คือเป็นการ empower ในการที่พระเจ้าให้อำนาจส่วนหนึ่งกับเราทั้งหลายที่เราจะปกป้องความเชื่อดูแลพี่น้องลูกแกะที่อยู่ในการครอบครองการเอาใจใส่การอารักขาของเรานะครับ วันนี้เราจะมาศึกษากันต่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ถือว่าน่าจะเป็นตอนสุดท้ายที่จะเป็นการกล่าวถึงการที่เราจะดำเนินชีวิตที่ถูกต้องบนพื้นฐานแห่งความเชื่ออันบริสุทธิ์และปกป้องความเชื่อให้กับพี่น้องในคริสตจักรของเรานะครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันวันนี้ครับอยู่ในพระธรรมยูดาห์เราจะศึกษากันตั้งแต่ข้อ1เป็นต้นไปจนถึงข้อที่25นะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังครับพระธรรมยูดาห์ข้อที่1จนถึงข้อที่25มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ยูดาผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์และเป็นน้องของยากอบ เรียนคนทั้งหลายที่พระองค์ได้ทรงเรียกไว้ ผู้ซึ่งเป็นที่รักในพระเจ้าพระบิดา และผู้ซึ่งทรงคุ้มครองรักษาไว้เพื่อพระเยซูคริสต์ ขอพระเมตตาคุณสันติสุขและความรักจงมีเพิ่มพูนแก่ท่านทั้งหลายยิ่งยิ่งขึ้นเถิด ท่านที่รักทั้งหลาย ข้าพเจ้าได้ตั้งใจจะเขียนถึงท่านเรื่องความรอดร่วมกัน แต่ข้าพเจ้าเห็นว่าจำเป็นจะต้องเขียนวิงวอนท่านให้ต่อสู้เพื่อหลักคำสอนที่เชื่อกันอยู่ ที่ได้ทรงโปรดมอบไว้แก่ธรรมิกชนครั้งเดียวเป็นพอนั้น เพราะว่ามีบางคนได้แอบแฝงเข้ามา ซึ่งพระคัมภีร์ได้บ่งไว้นานแล้วว่าเขาจะถูกพิพากษาลงโทษอย่างนี้ เขาเหล่านั้นเป็นคนอธรรมที่ถือเอาพระคุณของพระเจ้าของเรา เป็นเหตุให้กระทำความชั่วช้าลามกและเขาปฏิเสธพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นเจ้านายและองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราแต่องค์เดียว ถึงแม้ว่าท่านรู้ข้อความเหล่านี้ตลอดแล้วก็ตาม ข้าพเจ้าก็ปรารถนาให้ท่านทั้งหลายระลึกถึงว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดให้ชนชาติหนึ่งรอดจากแผ่นดินอียิปต์แล้ว ภายหลังพระองค์ก็ได้ทรงทำลายคนเหล่านั้นที่ไม่เชื่อพระองค์เสีย และเหล่าทูตสวรรค์ที่ไม่พอใจอธิปไตยที่ทรงประทานให้ แต่ได้ละทิ้งถิ่นฐานอันเหมาะสมของตนนั้น พระองค์ก็ได้ทรงจองจำไว้ด้วยเครื่องพันธนาการอันไม่รู้จักสลาย ขังไว้ในที่มืดจนกว่าจะถึงเวลาพิพากษาในวันสำคัญยิ่งนั้น เช่นเดียวกับเมืองโสโดมและเมืองโกโมราและเมืองที่อยู่รอบๆนั้น ที่ได้ประพฤติชั่วและมัวเมาในกามวิตถาร ก็ได้ทรงบัญญัติไว้เป็นตัวอย่างของการที่จะต้องได้รับอาชญาในไฟนิรันดร์ แม้กระนั้นเขาเหล่านั้นก็ยังเพ้อฝันกระทำตัวให้เป็นมลทินและประมาทอำนาจของผู้ใหญ่ และพูดจาก้าวร้าวศักดิ์สิริเทพ ฝ่ายอัครเทวาทูตาธิบดีมีคาเอล ครั้งเมื่อท่านโต้เถียงกับมารเรื่องศพของโมเสส ท่านเองก็ยังไม่บังอาจกล่าวก้าวร้าวต่อมารเลย เป็นแต่เพียงกล่าวว่า ให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงขนาบเจ้าเถิด แต่ว่าคนเหล่านี้พูดก้าวร้าวสิ่งที่เขาเองไม่เข้าใจ และการซึ่งเขารู้สึกตามสัญชาตญาณเหมือนสัตว์เดรัจฉานที่ไม่มีความคิด เขาก็ต้องถึงหายนะด้วยการนั้น วิบัติจงมีแก่เขา เพราะเขาได้ประพฤติตามอย่างคาอิน และได้ปล่อยตัวไปตามความผิดพลาดของบาลาอัม เพราะเห็นแก่สินจ้าง ฉะนั้นจึงได้พินาศไปในการกบฏอย่างโครา คนเหล่านี้เป็นหินโสโครกในงานเลี้ยงสัมพันธไมตรีของท่านทั้งหลาย เพราะเขาร่วมเลี้ยงกันอย่างถึงใจโดยไม่กลัวเกรง เขาเป็นผู้เลี้ยงแกะที่เลี้ยงแต่ตัวเอง เป็นเมฆที่ไม่มีน้ำที่ถูกพัดลอยไปตามลม เป็นต้นไม้ที่ไร้ผลในฤดูที่ออกผล และตายมาสองหนแล้ว เพราะถูกถอนออกทางราก เป็นคลื่นอันร้ายแรงในมหาสมุทรที่ซัดฟองของความบัดสีของตนเองขึ้นมา เขาเป็นดาวที่พลัดออกไปนอกวงโคจร เป็นผู้ที่ตกอยู่ในความมืดทึบตลอดกาล คนเหล่านี้แหละที่เอโนกซึ่งเป็นคนชั่วอายุที่7นับจากอาดัมได้พยากรณ์ไว้ว่า นี่แน่ องค์พระผู้เป็นเจ้าได้เสด็จมาพร้อมกับผู้บริสุทธิ์ของพระองค์เป็นหมื่นๆเพื่อทรงพิพากษาปรับโทษคนทั้งปวง และทรงกระทำให้ทุรชนทั้งปวงรู้สึกตัวถึงการอธรรมที่เขาได้กระทำด้วยใจชั่ว และรู้สึกตัวถึงการหยาบช้าทั้งหมดที่ทุรชนคนบาปเหล่านั้นได้กล่าวร้ายต่อพระองค์ คนเหล่านั้นมักเป็นคนบ่นและพร่ำทับถมตนเองและประพฤติตามตัณหาอันชั่วของตัว คุยอวดเสียงขรมและยกยอผู้อื่นเพื่อหวังประโยชน์ของตน แต่ว่าท่านที่รักทั้งหลาย ท่านจักต้องระลึกถึงคำพยากรณ์ของเหล่าอัครทูตของพระเยซูคริสต์เจ้าของเราที่ได้กล่าวไว้ คือว่า พวกอัครทูตนั้นได้บอกท่านทั้งหลายว่า ในสมัยสุดท้ายจะมีคนเย้ยหยันบังเกิดขึ้นที่จะประพฤติตามตัณหาอันชั่วของตัว คนเหล่านี้คือคนที่แยกออกเป็นก๊กก๊กและประพฤติตัวตามโลกียวิสัยและปราศจากพระวิญญาณ แต่ส่วนท่านที่รักทั้งหลายนั้นจงสร้างตัวของท่านขึ้นบนหลักคำสอนอันบริสุทธิ์ของท่านที่เชื่อกันอยู่และจงอธิษฐานในพระวิญญาณบริสุทธิ์ จงรักษาตัวไว้ให้ดำรงในความรักของพระเจ้า คอยพระกรุณาของพระเยซูคริสต์เจ้าของเราจนกว่าจะได้ชีวิตนิรันดร์ และจงชักชวนคนที่ยังสงสัยอยู่ให้เขาเชื่อ จงช่วยคนให้รอดด้วยการฉุดเขาออกจากไฟ และจงเมตตาผู้อื่นด้วยความยำเกรงพระเจ้าและจงรังเกียจแม้แต่เสื้อที่เปรอะเปื้อนด้วยโลกี ขอพระเกียรติพระอานุภาพไอสวรรค์และศักดานุภาพจงมีแด่พระองค์ผู้ทรงสามารถคุ้มครองรักษาท่านมิให้ล้ม และทรงนำท่านให้ตั้งอยู่เฉพาะพระสิริของพระองค์ให้ปราศจากตำหนิและมีความร่าเริงยินดีคือแด่พระเจ้าองค์เดียวพระผู้ช่วยให้รอดของเราโดยพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทั้งในอดีตกาลปัจจุบันกาลและในกาลต่อต่อไปเป็นนิจอาเมน คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้ที่เราได้อ่านผ่านไปนะครับได้เริ่มต้นและลงท้ายด้วยคำกล่าวที่ประกอบด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่พระองค์สามารถปกป้องรักษาเราได้ ซึ่งช่วงเวลานั้นเป็นเวลาที่ยากลำบากและสถานการณ์ดูจะเลวร้ายยิ่งขึ้นสำหรับคริสเตียน ดังนั้นผู้ที่รับจดหมายฉบับนี้ความเชื่อของพวกเราตกอยู่ในความเสี่ยงอย่างมากมาย เราทั้งหลายอาจจะยอมปล่อยตัวให้เป็นไปตามแรงกดดันจากคนบางคนที่แอบแฝงเข้ามาสร้างอิทธิพล ในคริสตจักรในกลุ่มของเรา ซึ่งพฤติกรรมของพวกเขาเป็นของคนอธรรมและพวกเขาแท้ที่จริงปฏิเสธพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งที่ปากของเขาบอกว่าเขารับใช้พระเจ้าบอกว่าเขาเป็นคนของพระเจ้าเขาอธิษฐานทำทุกอย่างเหมือนเราหมดเลยนะครับ ดังนั้นท่านยูดาห์ได้เตือนเกี่ยวกับความร้ายแรงของเรื่องนี้ทั้งหมดเอาไว้ ท่านเปรียบเรื่องนี้เหมือนกับเหตุการณ์อื้อฉาวและภัยอันตรายต่างๆในพระคริสตธรรมคัมภีร์ในอดีตที่ผ่านมาและในหนังสือต่างๆของชาวยิวในเล่มอื่นๆนะครับ พระเยซูและสาวกของพระองค์ก็ได้เตือนว่าการแตกแยกและคนล่อลวงฝ่ายจิตวิญญาณจะแทรกซึมแอบแฝงเข้าไปในคริสตจักร และท่านยูดาห์ก็ได้เตือนผู้อ่านให้มีการปฏิบัติตัวเอาจริงเอาจังเราจำเป็นที่จะต้องต่อสู้เพื่อปกป้องความเชื่อเราจะประนีประนอมไม่ได้ และท่านได้กล่าวว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้ใส่ใจกับความเชื่อความบริสุทธิ์และการอธิษฐานด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองนะครับ และนอกจากนี้จงพยายามช่วยฉุดทุกๆคนรอบตัวที่ยังจมอยู่กับความสับสนทุกอย่างการลังเลในความเชื่อเพื่อให้เขารอดพ้นจากหลุมพรางที่คนที่แอบแฝงเข้ามานั้นได้วางเอาไว้ได้ล่อลวงเขานะครับ คุณผู้ฟังครับแม้ว่าเราจะกังวลว่าแล้วเราจะต่อสู้ด้วยกำลังของเราแบบนี้ด้วยความทุกข์ยากแบบนี้ไปได้สักเท่าไหร่ แน่นอนครับเราต่อสู้กับความยากลำบากการขัดขวางเหล่านี้ได้เพราะว่าพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของเราสามารถกระทำสิ่งเหล่านี้ได้และพระองค์มีชัยชนะเหนือการล่อลวงการทดลองการใส่ร้ายได้พระองค์ก็กำลังทรงปกป้องทรงนำและควบคุมป้องกันเราผ่านการทดสอบการลองใจในปัจจุบันนี้จึงหนุนใจเราทั้งหลายที่จะยึดมั่นติดสนิทอยู่กับองค์พระผู้ช่วยให้รอดผู้ที่พร้อมจะปกป้องเราตลอดไปนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องคริสเตียนในอดีตบรรพบุรุษแห่งความเชื่อที่ได้รักษาความเชื่อเอาไว้สืบทอดมาจนถึงพวกเราทั้งหลายและเราจะรักษาความเชื่อนี้ต่อไปให้ลูกให้หลานของเราโดยการสั่งสอนวางรากฐานความเชื่อบนพื้นฐานแห่งพระคำของพระเจ้าให้อย่างรากลึกในผู้เชื่อทุกๆคนที่เราดูแลเขาอยู่นะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
ฟังเถิดอย่ามัวสนุกเฮฮาใกล้ยุคจะสิ้นแล้วนาวาราสิ้นโลกนั้นไซ จงฟังคำพรำวอนด้วยรักห่วงใยแม่หุ่นหันดึงดันดวงใจ ไม่พ้นดลลงโทษทัน ดูเถิดอดีตการผ่านมา สมัยของท่านโนหาธาราท่วมโลกสิ้นนั้น เมืองสโดมประสบความพินาศพลันนินเวจะโดนลงทัน ทรงตรัสเตือนไว้นา ก่อนที่พระเจ้าลงโทษท่านแต่พระทัยนั้นเมตตาเพราะห่วงดวงวิญญาณหากแม้นใครไม่กลับใจ สารภาพบาปผิดนาบุตรมนุษย์เด็จมาต้องพิพากษาพลัน เชิญเปิดอ่านและตรีตรองให้ดีที่พระคัมภีร์ทำนายมาทาย24นั้น คัมภีร์เดิมบอกบ่งเด่นชัดเช่นกันจงเตรียมตัวคอยขึ้นคอยวันอย่าประมาทจงระวัง ก่อนที่พระเจ้าลงโทษท่านแต่พระทัยนั้นเมตตาเพราะห่วงดวงวิญญาณหากแม้นใครไม่กลับใจ สารภาพบาปผิดนา บุตรมนุษย์เด็จมาต้องพิพากษาพลัน เชิญเปิดอ่านและตรีตรองให้ดีที่พระคัมภีร์ทำนายมาทาย24นั้น คัมภีร์เดิมบอกบ่งเด่นชัดเช่นกันจงเตรียมตัวคอยขึ้นคอยวันอย่าประมาทจงระวังอย่าประมาทจงระวัง